ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราระดับสูงสุด ที่ผสานการเดินทางระยะไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ กับการรีวิว Rolls-Royce Motorhome รุ่นปี 2026 นี้ไม่ใช่มอเตอร์โฮมธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี งานฝีมือและความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่เชื่อว่าการเดินทางควรพิเศษไม่แพ้จุดหมายปลายทาง ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ Rolls-Royce Motorhome ปี 2026 ก็สร้างความประทับใจอย่างชัดเจน ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce อย่างเต็มเปี่ยมด้วยด้านหน้าที่ตั้งตรงสง่างามกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมงานโครเมียมขัดเงา และแสงไฟเสริมที่ให้ความรู้สึกทันสมัย สัญลักษณ์ Spirit of HC ถูกติดตั้งอย่างลงตัวบนแพลตฟอร์มมอเตอร์โฮม เส้นสายตัวถังดูเรียบหรูหนักแน่นไม่หวือหวาแต่ทรงพลังในแบบที่ไม่ต้องพยายาม ตัวรถสามารถเลือกสีแบบ two-tone ระดับพรีเมียม พื้นผิวผ่านการขัดเงาด้วยมือพร้อมงาน coachbuilt แบบสั่งทำพิเศษ ทำให้แต่ละคันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่รอบคันช่วยให้แสงธรรมชาติส่องเข้าสู่ภายใน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัวด้วยกระจกกันแสง ระบบบันไดไฟฟ้าช่องเก็บของด้านนอกแบบซ่อน และรายละเอียดเล็กๆ อย่างไฟส่องสว่าง และหลังคาล้วนสะท้อนถึงความพิถีพิถันในทุกจุดโรลส์รอยซ์คันนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ แต่มันโดดเด่นอย่างเงียบๆบนทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนเพนท์เฮาส์สุดหรูมากกว่ามอเตอร์โฮม งานฝีมือแบบโรลส์รอยซ์ปรากฏอยู่ทุกที่ตั้งแต่หนังแท้เย็บมือไปจนถึงลายไม้แท้ที่คัดเลือกและจัดเรียงอย่างสมบูรณ์แบบ ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นไม้ oak pore วอลนัทสี piano black หรือไม้หายากที่ผสานกับงานโลหะอย่างประณีต พื้นที่นั่งเล่นหลักมาพร้อมเบาะนั่งขนาดใหญ่ นุ่มลึกให้ความสบายสูงสุดเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายรูปแบบ มีระบบอุ่นและระบายอากาศพร้อมฟังก์ชันปรับเป็นโหมดพักผ่อนหรือรับประทานอาหารได้เพียงปลายนิ้ว แสงไฟ ambient ถูกออกแบบให้กระจายอย่างนุ่มนวลทั่วทั้งห้อง สร้างบรรยากาศสงบผ่อนคลายฉนวนกันเสียงระดับสูงช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกจนแทบไม่รู้สึก ทำให้การเดินทางเงียบสงบสมกับชื่อเสียงของโรลส์รอยซ์ โซนครัวแม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยความหรูหราเคาน์เตอร์หินคุณภาพสูงเตา induction แบบซ่อนตู้เก็บของดีไซน์เรียบหรูเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมเช่นตู้เย็นเตาอบและเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ถูกติดตั้งอย่างแนบเนียนทุกลิ้นชักและประตูตู้เปิดปิดอย่างนุ่มนวลสะท้อนถึงความประณีตในงานวิศวกรรม พื้นที่ห้องนอนคือมุมพักผ่อนที่แท้จริง เตียงนอนขนาดใหญ่พร้อมที่นอนสั่งทำพิเศษ ช่วยให้การพักผ่อนเต็มอิ่มแม้เดินทางไกล ตู้เก็บของรอบด้านให้พื้นที่ใช้งานเพียงพอ โดยยังคงความเรียบหรูหน้าต่างขนาดใหญ่พร้อมกระจกปรับความเข้มแสงไฟฟ้าได้ทันที เพิ่มความเป็นส่วนตัวและในบางรุ่นอาจมาพร้อมหลังคา Starlight Headliner อันเป็นเอกลักษณ์ของโรลส์รอยซ์สร้างบรรยากาศผ่อนคลายราวกับนอนอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ห้องน้ำยังคงคอนเซปต์หรูหราไม่แพ้ส่วนอื่นๆ อุปกรณ์สุขภัณฑ์คุณภาพสูงฝักบัว rain shower พื้นอุ่นและวัสดุตกแต่งระดับโรงแรม 5 ดาว ระบบน้ำถูกออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับการเดินทางไกลพร้อมแรงดันน้ำที่สม่ำเสมอ ด้านสมรรถนะ Rolls-Royce Motorhome ปี 2026 ถูกสร้างมาเพื่อมอบพลังที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้รองรับน้ำหนักตัวรถได้อย่างสบาย การเร่งแซงเป็นไปอย่างเรียบเนียน ไม่เน้นความดุดันแต่ให้ความสบายสูงสุดระบบกันสะเทือนถุงลมอัจฉริยะปรับตัวตามสภาพถนน ช่วยให้รถลอยตัวอย่างนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหรือถนนขรุขระ เทคโนโลยีช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางกล้องรอบคันและระบบช่วยจอดขั้นสูงแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมกลับง่ายอย่างน่าประหลาดใจทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้า ระบบความบันเทิงและการควบคุมภายในถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย หน้าจอกลางควบคุมแสงอุณหภูมิระบบเสียงและฟังก์ชันต่างๆ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับทุกอย่างได้ตามความต้องการ ระบบเสียงระดับไฮเอนด์ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือเพลิดเพลินกับความเงียบ ในเรื่องราคา Rolls-Royce Motorhome ปี 2026 จัดอยู่ในกลุ่ม Ultra Luxury คาดว่าราคาเริ่มต้นจะสูงหลายแสนดอลลาร์ และสามารถเพิ่มขึ้นได้มากตามระดับการสั่งตกแต่งแบบเฉพาะบุคคล วัสดุหายากเทคโนโลยีขั้นสูงและการออกแบบเฉพาะตัว ทำให้ราคาสุดท้ายอาจสูงกว่านั้นมาก นี่ไม่ใช่มอเตอร์โฮมสำหรับตลาดทั่วไป แต่มันคือผลงานศิลปะเคลื่อนที่สำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น โดยสรุป Rolls-Royce Motorhome ปี 2026 คือที่สุดของการเดินทางอย่างหรูหรา บน 4 ล้อ มันผสานความสะดวกสบายความประณีต และอิสระในการเดินทางได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์เหนือระดับในทุกเส้นทาง นี่คือมาตรฐานใหม่ของมอเตอร์โฮมหรู ขอบคุณที่รับชม A Car Garage แล้ว พบกันใหม่ในวอล